เปิดอันนี้ก่อน ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งสองกล่องเลย ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เบลกับน้องอดินแล้วก็อนนานะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนกล่องผลไม้มาจากสุราษฎร์ธานีนะทุกคนเป็นเพื่อเครื่องแกงกะปิอะไรของเบลนี่แหละสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุ ณค่ะ
เอาเปิดอันนี้ก่อน
คืออะไรอ่ะ
ของฝากเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังก่อน
โอเค
อ้าว
เนี่ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังก่อน
เนี่ยอะไร
สวัสดีเบล พี่ยังติดตามเบลอยู่เสมอนะ วันนี้ส่งของเล็กๆน้อยๆมาให้แทนความคิดถึง เราไม่ได้ทักทายกันมาพักใหญ่เลย ช่วงเวลาที่ผ่านมาเบลมีเรื่องเหมือนกับ เอฟ ซี คนอื่นๆ แต่ก็ยังไม่อยากรบกวนถามไถ่ เบลจะได้มีเวลาพักอยู่กับครอบครัวปรึกษาพี่น้องดีที่สุด เบลเข้มแข็ง ขยันอดทน เป็นแม่ที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลย พี่ชื่นชมนะ พี่ขอให้เบลและเด็กๆสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆในทุกวันจ้า รักนะพี่แนนขอบคุณค่ะ
คุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คืออะไร
ว้าว อันนี้คืออะไร นี่ไงที่อดินบอกว่าอยากได้ซองใส่ใบงาน พอดีเลย
แม่
อืม
นี่ไง
อืม
ส่งใบงาน
นี่ของหนู
อันนี้คืออะไร อุ้ยนี่ย้ำใส่แม่ใส่ ใส่ไก่ของ รูปช้างเลย
เท้า
เฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นกระดาษของนานา
นี่ไงมีขนมด้วย
เฮ้ยมีลาบูบูด้วย
มีใบงาน
เฮ้ยกบเหลามาด้วยแม่
อืม
กับล้อหนูอ่ะ
เออ เอาไว้ใช้ตอนเปิดเรียน
นี่ไงนี่ไง
โอ้มีสีด้วย ดู อ๋อดินสอ
นี่ไงอันนี้คืออะไรอ๋ออัน
หนูไม่เอา
เมตร
นี้แมส
เนี่ยหนูอยากเอาเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ ของใครอ่ะ
เอาใส่ ใส่
ชี้ใหม่
แม่ใส่เอง
กลัว เบื่อ
<laughs> เดี๋ยวแม่ใส่สีนี้ แม่
แม่นี่ของหนู
ใส่สีดำ
ว้าวกบเรายังสวยเลยหนูเฮ้ยไข่ดาวอ่ะ
ใครรอดิน
อย่าเพิ่งแกะนะ
นี่ไงกบเรา
สวยไหม อุ้ยมีซิปด้วย
ว้าว
ไหนอ่ะ
ที่ใส่ของอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใส่ตังไง
เจ็บตังค์อ่ะ
เหรอ
ใส่โทรศัพท์
แม่หนูไม่มี
มีดินสอด้วย เก็บของที่
แม่หนูอยากเปิดอ่ะ
ที่เราใส่ไอ้ของไว้นะในตู้ตรงที่แม่แพ็คของเอาเรียงไว้สวยๆเด้อ
แม่หนูอยากเปิดอันนี้อ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่อันนี้แม่ต่อ
อันนี้แม่
อืมนี่แม่ แม่เขาให้ใช้แค่อายุ
เอาใส่ไว้
สามถึงสี่
มันก็ใส่ได้หมดนี่
แม่หนูอยากเปิดอันนี้ก่อน
แต่มันเล็ก
อันนี้ด้วย อันนี้เอาไปด้วย
เอาไปด้วย
แม่นี่หนูจะใช้อยู่
อืม
แม่หนูอยาก หนูอยากเปิดอันนี้อ่ะ
อันนี้ล่ะ อันนี้เอาไปไว้ก่อน เอาไปไว้ในนั้นแหละ เวลาจะใช้มันจะได้หาง่ายๆ เอาไป
โอ้ยแม่
ไปไปกับพี่
แม่ดิ
แล้วก็มาอีกเด้อ
โอเคแล้วก็มาอีกเหรอ
ใช่
ตัวพี่เต็มเลย
แม่หนูหนูอยากเปิดอันนี้ก่อน
ค่ะ ไปเอาไปเก็บก่อนค่อยเอามาเปิด
ทำไมมันมีหลัก
ขอบคุณพี่แนนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เบลตลอดเลย ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจเบลด้วยดีเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะผ่านเรื่องอะไรมาพี่พี เอฟ ซี ก็อยู่เคียงข้างเบลเสมอเบลขอบคุณทุกทุกคนมากๆเลยนะคะ เบลเองก็รอวันที่เก้าแหละทุกคนว่ามันจะผลมันจะออกมาเป็นยังไงเบลก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ตัวเบลเองก็พยายามที่จะแบบว่าประคับประคองใจตัวเองอะไป ให้มันดี เพราะว่าเราเองก็เครียดไม่ต่างทุกคนค่ะ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่ที่จะแบบว่ามันไม่ได้ง่ายๆอ่ะ เข้าใจอยู่ว่าความ feel แบบอ่ะพ่อลูกแม่ลูกอะไรเงี้ย คือเข้าใจแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างการกระทำอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันทุกคนมันบ่คือกันนะ มันก็เลยต้อง save ตัวเองไว้ก่อน ถ้าเราไม่รักตัวเอง เราอ่าให้เห็นแก่คนอื่นมากเกินไปอย่างเงี้ย คือเบลเดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วอ่ะ เบลก็ไม่อยากที่จะเสียความรู้สึกเพราะว่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง ตอนนี้เบลรักตัวเองนะทุกคน เบลรักตัวเอง เบลรักลูก เบลทำทุกอย่างเพื่อลูก ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตมีดีขึ้น แล้วก็สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง ไม่ได้พูดว่าตัวเองนะเก่งเกินคนนู้นคนนี้เก่งอวดกว่าคนนั้นคนนี้ แต่ว่าเราพยายามที่จะประคับประคองไปในทางที่ดีแล้ว คำว่าครอบครัวเบลก็พยายามมากที่สุดเท่าที่เบลจะทำได้ แต่บางสิ่งบางอย่างมันเกินความพยายามเราเกินไป เราก็ควรที่จะถอยออกมาตั้งหลัก แล้วก็ รักตัวเองทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถึงจะอยู่ในจุดที่มันเป็นครอบครัวไม่ได้ แต่เบลก็จะประคับประคองลูกไปให้มันในทางที่ดี ไม่เอาเรื่อง toxic มาใส่หัวลูกแน่นอนนะคะ อันนี้เบลอ่านให้ลูกฟังเด็กๆเขาเข้าใจนะทุกคนว่ามัน feel ประมาณไหน อันนี้มันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ลูกๆเขาเข้าใจดีนะคะ เพราะการกระทำทุกอย่างเขาเห็นหมดนะคะ ทุกคนเขาเห็นเบิร์ดทุกการกระทำ เขารู้ว่าแม่หมายถึงอะไร รู้ว่าผู้ใดเป็นกับเขาอย่างไร เขามองออกเพียงแต่เขาไม่พูดแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เบลเลี้ยงลูกเบลมานี่ เบลเข้าใจอารมณ์ของเด็กๆ แต่ว่าเบลก็บ่ค่อยเอาเรื่อง toxic ไปใส่หัวลูกนะคะ คือหน้าที่ของทุกคนน่ะมีหน้าที่ไปเรียนหนังสือกินนอนแค่นั้นก็คือทำแค่นั้นเลย เบลเองก็ไม่ได้แบบว่า fix ให้ลูกว่าคุณต้องงี้งี้งี้ไม่ไม่เคยนะคะ ให้เขาใช้ชีวิตสบายๆไปโรงเรียนกินเล่นกับเพื่อน โตขึ้นมาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้คือให้เขาตัดสินใจเองเลยว่าเขาชอบแบบไหนอยากจะทำอะไรเบลให้ลูกเลือกเลย แต่ว่าตอนนี้ยังเด็กอยู่ให้อยู่ในความดูแลของเรา พอเขาโตมาเขาอยากจะอยู่ในทางไหนทำอะไรก็ตามสบายเลย เปิดร้านวันนี้นะคะเบลก็เปิดร้านไว้แล้วก็ขายของไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วเบลก็มาทำโต๊ะเบลต่อเบลบ่ยอมแพ้ได้ทุกคนค่ะ <laughs> เบลสิเฮ็ดให้มันได้ว่ามันต้องเฮ็ดแบบใดเบลอะเดินไปตัดไม้อยู่ที่บ้านคุณแม่เพื่อนบ้านเบลนั่นแหละที่แกบ้านอยู่บ้านตรงข้ามที่เบลเคยไปตัดไม้ไผ่นั่นแหละทุกคนเบลเอามาประมาณสามลำนะคะลำบ่ใหญ่หรอกทุกคนค่ะกับลำน้อยๆนี่แหละแต่ว่าเอาไม้ไผ่อันใหม่มาแล้วก็เอาอันเก่ามาใส่ด้วยอันใหม่มาใส่ด้วยนะคะเบลมีฐานที่เบลทำไว้อยู่แล้วนะแต่ว่าเบลก็จะเอาใส่เพิ่มเพื่อที่จะให้มันคงทนแล้วก็ให้มันทนทานน่ะนะทุกคนค่ะวัดระยะแล้วว่าเออแบบความกว้างความยาวเบลก็อยากได้ประมาณนี้เฮ็ดประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะก็สิพอดีกับว่าเบลนั่งกินหมูกระทะกับอดินานาอย่างนี้แบบว่านั่งแบบว่างของอ่าค่ะกับโคงกับเข่าหลายๆนะเราก็ทำตามใจเราเลยแต่เบลมองออกแล้วว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะไม่อยากให้มันเอียงหรือว่าไม่อยากให้มันเซไปทางใดทางหนึ่งอ่ะเราต้องยึดไม้ไว้ข้างในแต่ถ้าเป็นช่างจริงๆอ่ะเขาจะเอาอะไรสักอย่างทุกคนตอกให้มันเป็นรูแล้วก็ยัดอ่าแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนให้มันเหมือนเป็นแบบเป็นตะปูอ่ะทุกคนแล้วก็ตอกเข้าไปแล้วก็เอาอ่าเขาเรียกอะไรตะปูยึดอีกทีหนึ่งอ่ะเขาก็เช็ดถ้าเป็นช่างมีเวลาก็จะทำให้มันแบบสวยงามไปเลยแต่ว่าเบลเฮ็ดแบบนี้ บ่ได้สวยงามปานใดแต่ว่าทนแน่นอนทุกคนค่ะเบลใส่ฐานไว้เรียบร้อยทั้งสี่มุมเลยเพื่อที่จะไม่ให้มันเอียงแล้วก็ไม่ให้มันโยกเยกไปมาส่วนฐานด้านบนอ่ะเราก็จะยึดไม้ไว้ข้างบนอยู่แล้วประมาณอ่า ทั้งทุกทางเลยประมาณสี่ทางข้างบนเนี่ยทำให้มันเป็นเหมือนขั้นบันไดอ่ะทุกคนเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไม้อัดมาวางด้านบนมันก็สิงามวันนี้ทำงานแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเบลชาร์จแบตเตอรี่ของเลื่อยไฟฟ้าไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเบลชาร์จไว้สองก้อนเลยทุกคนเพื่อที่จะเอามาทำงานนี้โดยเฉพาะแต่ว่าก้อนเดียวก็ใช้ได้แหละทุกคนเบลก็ไม่ได้ตัดเยอะเนาะแต่ว่าถ้ามีเลื่อยเนี่ยมันตัดง่ายแล้วก็มันค่อนข้างที่จะทำงานได้เร็วแล้วเวลาที่เราตัดน่ะอ่าพื้นมันจะสวยนะทุกคนเวลาต่อหรืออะไรเงี้ยเราจะกะระยะได้สวยมันคือมันไม่เอียงแล้วก็ อ่าทุกอย่างมันก็จะเท่ากันมากเลยทุกคนพอเราตอกทุกอย่างใส่เข้ากันไปแล้วอ่ะเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้มันก็จะออกมาแบบพอดีเบลว่านั่งแบบเอาเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเนาะนั่งแบบนั่งพื้นใช่ไหมแล้วก็มีโต๊ะวางด้านบนอ่านั่งชิลกับเพื่อนหรือจะเป็นอ่าจอยหมูกระทะกับอนินอนาอย่างเงี้ยก็เลิศอยู่นะทุกคนดูไม้อัดก็เป็นไม้อัดอันเก่าของประตูที่มันพังแล้วแหละทุกคนค่ะเบลก็เอามา ดี ไอ วาย เอาเนาะว่าอยากจะให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่าเบลเอาไม้อัดใส่อย่างเงี้ยเบลก็จะเอาอันนั้นใส่อีกทีหนึ่งนะทุกคนมันเป็นเสื่อน้ำมันที่ว่าพี่ เอฟ ซี สั่งให้ตั้งแต่เบลเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ใหม่ๆนะคะเบลก็ยังเก็บไว้อยู่ทุกอย่างนะทุกคนถ้าได้เอาออกมาใช้เบลก็จะออกมาใช้แต่ว่าอันไหนที่มันเก็บไว้เบลก็จะเก็บไว้เรารู้ว่าอันไหนมันควรเก็บอันไหนอ่ายังได้ใช้อยู่อันไหนที่ใช้ได้อันไหนเราที่มันเราแบบไม่ได้ใช้เราก็เก็บไว้อย่างดีนะคะวันหนึ่งมันก็คงจะได้เอาออกมาใช้เหมือนอย่างนี้แหละทุกคนค่ะไม้อัดเนี่ยเป็นอ่าถ้าไปซื้อมาใหม่ก็ได้นะทุกคนเบลเคยซื้อเตียงนอนให้แม่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย มันจะเป็นเตียงเหล็กอย่างเดียวแล้วก็เราก็ซื้อไม้อัดมาใส่เอาทุกคนเออไม้อัดก็แบบอย่างดีก็มีแบบหนาก็มีเลยนะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเบลก็ทำแบบ ดี ไอ วาย เอาเนาะง่ายๆทุกคนค่ะนี่แหละถ้าเราเฮ็ดเองแบบเนี้ยถ้ามีเวลาทำมันก็ได้ทุกอย่างก็ออกเก้าอี้ได้เบิดละทุกคนถ้าเบลสิเฮ็ดน่ะนะ <laughs> บอกเลยว่าเฮ็ดได้เบิดละว่าจะมีเวลาทุกคนค่ะแต่อาจจะช้านิดนึงอย่างที่เบลบอกไม่ว่าจะเบลจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็พยายามที่แบบว่า หาความรู้ซะก่อนอ่ะดูซะก่อนว่าคนอื่นเขาทำยังไงแล้วก็เราชอบไหมถ้าเอามักมันก็สิออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้แต่ถ้าเราไม่ชอบมันก็สิบ่ตั้งใจแล้วก็มันก็จะออกมาไม่สำเร็จทุกคนค่ะเบลก็ประกอบร่างทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วตอกตะปงตะปูนะส่วนด้านบนเบลเอาตะปูเข็มมาตอกนะทุกคนมันจะได้ตอกง่ายเนาะถ้าเอาตะปูอันอื่นมาตอกมันสิไม้มันจะแตกแต่ข้างล่างเบลใช้ตะปูสามตะปูอ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะอีกน้อยกว่าตะปูสามประมาณหนึ่ง แล้วก็ด้านบนอ่ะใช้ตะปูเข็มนะคะส่วนเสื่อน้ำมันอันเนี้ยก็เป็นอันเดิมที่เบลเอาเก็บไว้นะคะมันก็จะมีม้วนใหญ่ก็ยังเหลืออยู่นะทุกคนม้วนเล็กก็มีนะคะอันนี้เบลใช้พอประมาณแล้วก็เก็บไว้เผื่อจะได้ใช้อย่างอื่นด้วยเนาะเขาก็เก็บไว้แล้วก็ตัดพอประมาณแต่ว่าเบลไม่ได้ยึดอะไรมากมายนะทุกคนแต่ว่าผ้าอันเนี้ยคือเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดเราก็แกะออกได้เลยแต่ว่าเบลก็จะเอาให้มันพอดีแล้วก็เก็บ มุมให้มันเรียบร้อยเพื่อที่จะไม่ร่วงเวลาที่เด็กๆนั่งกินข้าวนะคะเมื่อวานที่เบลทำโต๊ะเบลว่ามันสูงไปสูงมากถ้าเราใช้เอาแบบเก้าอี้นั่งก็ดีเหมือนกันนะทุกคนแบบมีเก้าอี้นั่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำโต๊ะให้มันมันก็จะพอดีแต่ว่าเบลอยากได้แบบนั่งพื้นเบลก็เลยปรับลงมาอีกมากเลยแหละแล้วก็ให้มันได้ประมาณนี้ถามว่าอันอันสูงน่ะทำง่ายกว่าอัน อันเล็กอันเตี้ยนะทุกคนอันเตี้ยนี่เฮ็ดยากเพราะว่ามันเล็กแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่จำกัดแล้วก็เขาก็ต้องหาวิธีตอกพร้อมเด้แต่ถ้าอันสูงมันมีพื้นที่เยอะมันก็สิเฮ็ดง่ายนะจักหน่อยน่ะนะทุกคนเหมือนเราเย็บเสื้อผ้าแหละเสื้อผ้าชุดผู้ใหญ่เนี่ยทำง่ายแต่ชุดเด็กอ่ะทุกคนยิ่งเด็กอ่อนนะไปตัดชุดให้น้องอนาตอนอยู่ที่นู่นน่ะไปเอาผ้าเฉยๆมาตัดชุดเล็กๆอ่ะทุกคนเย็บยากมากต้องใช้ความพยายามละเอียดละออคนที่เป็นช่างเย็บชุดเด็กอ่ะเบลถึงว่าทำไมชุดเด็กมันถึงราคาเท่ากันกับชุดผู้ใหญ่บางตัวน่ะแพงกว่าชุดผู้ใหญ่อีกแต่ว่ามันเย็บยากทุกคนเออมันเย็บยากอีหลีแบบต้องมีเทคนิคต้องเป็นช่างจริงๆแบบต้องเป็นคนรู้จริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะเฮ็ดยากเบลลองแล้วชุดเบลเนี่ยเบลตัดเนี่ยเย็บง่ายเพราะว่าเบลเป็นคนตัวใหญ่ใช่ไหมพี่อดินก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ของน้องนานาตัวเล็กทุกคนเย็บยากแห้งแล้วเบลเย็บชุดแต่ละชุดเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเอาไว้ลูกใส่เพื่ออนาคต <laughs> แต่ก็ได้ใส่ทุกตัวนะทุกคนที่เบลเอาเสื้อผ้าอันเก่าเนี่ยแหละมาตัดให้ลูกโน่ก็ได้ใส่สวยงามแต่ภูมิใจหลายตัดชุดให้ลูกใส่ <laughs> ไม่คิดว่าคนใจร้อนอย่างเราจะทำอะไรแบบนี้ได้เนาะทุกคนแต่ก็พยายามที่จะแบบทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากที่สุดหาอะไรทำถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ดั่งใจทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เฮาก็หาอีหยังเฮ็ดเพื่อที่จะแบบว่าทำให้เรารู้สึกดีที่สุดแล้วก็ประคับประคองครอบครัวไปให้ได้มากที่สุดชีวิตเรามันไม่ได้แบบว่า เออมันต้องเป๊ะทุกอย่างมันต้องเหมือนใจอย่างที่เราคิดคนเราเกิดมามันไม่ได้ดั่งใจที่เราคิดขนาดเราเกิดมาเราก็อยากมีแบบชีวิตที่ดีครอบครัวที่ร่ำรวยเป็นแบบเกิดมาอยู่ทั้งราชรถมีคนปฏิบัติพันแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนเราเกิดมาคนละที่คนละอย่างคนละแบบเว้นกรรมบ่คือกันนู่นนี่นั่นบ่คือกันใส่ชีวิตคนละแบบบริบทชีวิตก็บ่คือกันอีกต่างหากมันก็เลยต้องพยายามอยู่ที่ใจเราแล้วแหละทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเฮาเลยว่าเฮาเราเราพอใจที่จะทำอยู่ในจุดนั้นไหมเฮาพอใจบ่ถ้าเฮาพอใจเราก็จะมีความสุขแต่ถ้าวันไหนเราไม่พอใจเราคิดเรายังมันก็เป็นจังซั่นมันทำไมไม่ได้ดังใจเป็นไปไม่ได้มันมันคิดจังซั่นบ่ได้เพราะว่าบริบทชีวิตมันต่างกันเราจะไปเหมือนทุกคนเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเหมือนกันทุกๆคนน่ะอือคือสิได้ผัวผู้เดียวกันเบิดโลกนั่นแหละอีหลีจริงๆมันเป็นมีวิถีชีวิตคนเรามันต่างกันตอนตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเบลก็พอใจในชีวิตตัวเองมากๆเลยนะถ้าเบลว่ามีเรื่อง toxic หรือว่าอีหยังอ่ะมันก็อยู่แบบชิลๆเลยนะทุกคนมันก็อยู่แบบสบายๆเลยแต่ว่าเข้าใจแหละว่ามีทุกข์มันก็ต้องมีสุขมันถ้าพอมีความทุกข์เข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกไปแต่เราก่อนที่เราจะออกไปจากมันได้ก่อนที่มันจะออกไปจากเราเราต้องผ่านมันไปให้ได้เบลเจอก็จริงแรกๆเบลเจอเนี่ยเบลมีเพื่อนอยู่คนนึงนะทุกคนเวลาที่เบลเจอความทุกข์เบลจะโทรไปหาเขาแล้วแบบว่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังก่อนคนเราอ่ะเล่าให้กันฟังมันรู้สึกดีนะเบลว่าอยากเล่าให้ทุกคนฟังมากเลยแต่เบลคัน คันปากเบลแห้งแห้งอยากเว้าให้มันเบิดจักสามชั่วโมงบ่พออีหลีสามมื้อก็บ่เบิดแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันต้องเป็นความลับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องอ่าอยู่ในสำนวนความมันเว้าบ่ได้ทุกคนค่ะมันก็เลยเป็นแบบคันปากยีกอยู่ในปากอยู่เนี่ยอยากเว้าอยากเว้าแต่ว่าเบลก็ได้อดใจไว้แล้วก็ ข่มใจเจ้าของไว้ให้เจ้าของเนี่ยมีสติมากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าบ่บอกอิหยังออกมาเลยนะคะนั่นล่ะไม่ใช่ว่าเบลไม่สู้ไม่ใช่ว่าเบลไม่ เบลไม่พูดอะไรเลยเบลบ่ยอมเด้ทุกคนในใจเบลนี่บ่ยอมเด้เพราะว่าบางทีอ่ะ เฮาเป็นผู้หญิงก็จริงอย่ามาเหยียบเรามากเกินไปมันไม่ถูกต้องอันนี้คือจริงๆเลยคนเราบางคนเขาไม่พูดอย่าย้ำยีเขาเกินไปถ้าบทเขาสู้ขึ้นมารับไหวหรือเปล่าถ้าบทเขาพูดขึ้นมารับไหวไหมรับให้ไหวนะถ้าเบลวันไหนถ้าเบลพูดขึ้นมานั่นแหละอยู่ที่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดอยู่ที่ว่าเราจะปล่อยผ่านหรือเปล่านะคะเบลเป็นคนเกิดราศีมีนเด้อทุกคนเบลเป็นคนธาตุน้ำเบลเป็นคนใจเย็นแห้งแต่ว่าอย่าให้น้ำได้ซัดคนเด้ออีหลีเบลจะบอกให้เลยเบลบ่เว้าซื่อๆเบลไม่พูดเฉยๆเบลก็พยายามที่จะปล่อยผ่านแล้วก็บ่อยากให้เจ้าของเครียด เฮ้ยช่างมันเถอะทุกคนพูดเรื่องนี้มาทีไรคิดเรื่องนี้ทีไรมันมันเป็นฮึบๆทุกทีแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบว่า เออฮึบได้เบลก็ฮึบแต่กับเพื่อนเบลนั่นแหละเขาก็รู้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็แบบพยายามที่จะแบบว่าข่มใจเจ้าของไว้นะคะบางทีความโกรธโมโหโทโสมันก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอกนอกจากเราจะมีสติแล้วก็คิดให้ดีๆก่อนที่จะพูดอะไรออกมาเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละมันคือการใช้ชีวิตนะคะปล่อยผ่านได้เบลก็อยากจะปล่อยแต่บางเรื่องนะมันค่อนข้างที่จะยากเนาะทุกคนเท่ากับอ่ะพยายามทำให้มันดีที่สุดล่ะค่ะทุกคนค่ะเพราะทุกวันนี้เบลก็พยายามเต็มที่กับชีวิตแล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไปนะคะไม่รู้ว่าเวลาจะยาวนานแค่ไหนแหละแต่ว่าทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอเนาะทุกคนทำงานเสร็จเรียบร้อยเบลก็จะเก็บทำความสะอาดออกให้มันสะอาดสะอ้านเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่ทุกคนไม้ไผ่นี่กลัวว่าลูกจะเดินมาเหยียบเนาะเพราะว่าตรงนี้มันก็จะอยู่ใกล้ศาลานิดนึงแล้วก็เด็กๆก็จะเดินไปเดินมาอยู่มุมศาลาเพราะว่าเบลก็เก็บกวาดมีเปลมีอะไรนั่งคราวนี้มีโต๊ะมีอะไรนั่งเล่นเปิดพัดลมเขาก็จะชิ่วไปเนาะน้องอนานอนตื่นนอนกลางวันตื่นสุดท้ายมูทุกคนค่ะพี่อดินตื่นก่อนเพื่อนส่วนน้องอนาก็ตื่นสุดท้ายตอนประมาณสี่โมงแลงบัดนี้ตอนตอนเย็นนี่จะนอนตอนไหนตื่นสี่โมงเย็นทุกคนค่ะพูดละยาวไปฮอดเที่ยงคืนยากสิหลับบ่หลับคือสิระบายสีเบิดมือเบิดเว็น <laughs> ถ้าแบบว่าเบลก็หลับไปแล้วนะเบลก็จะอยู่ในห้องใช่ไหมทีนี้อยู่ในมุ้งน้องอนาเขาก็จะระบายสีถ้าเขาไม่ง่วงนอนเบลก็จะให้เล่นเลยเพราะว่าถ้าพยายามไปน้องก็ไม่นอนทุกคนค่ะบ่นอนที่จังไหนก็บ่นอนเบลก็เลยว่าเอาเล่นมันจนเมื่อยรถเบลก็หลับไปเลย เขาเรียกเราเงี้ยเราก็อืออืออือรู้แต่ว่าน้องระบายสีอยู่แต่เบลก็ล็อกของล็อกยังแล้วแหละเพราะว่ากินข้าวแล้วอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็เข้าห้องใช่ไหมทุกคนเบลก็บ่ค่อยพาลูกออกไปนั่งข้างนอกแต่ถามมันบ่หมากไม้ยุกกะหลายแม่งกะหลายเนาะอยู่ในห้องดีกว่านะคะว่ากันเล่นอยู่ในห้องเนี่ยถึงเวลาก็นอนเนาะทุกคนช่วงเย็นๆวันนี้ลูกค้าก็เข้านะทุกคนค่ะเบลกะวาร์ปมาทำกับข้าวพอวาร์ปมาแป๊บนึงน้องอดินเรียกแม่ลูกค้าเข้าเบลก็วาร์ปไปทำกับข้าวให้ลูกค้าแล้วก็วาร์ปกลับมาทำกับข้าวต่อวันนี้ว่าจะผัดข้าวผัดใส่ไส้กรอกให้พี่อดินนะคะไอพี่อดินว่าอยากกินอีหยังละลูกข้าวผัดแม่ข้าวผัดจัดมาเลยข้าวผัดใส่ไข่สามฟองไปเลยค่ะข้าวข้าวที่อยู่ในหม้อน่ะเบลเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนี่ยข้าวที่แช่ตู้เย็นเอามาผัดนะเบลรู้สึกว่าตอนนี้เบลผัดข้าวผัดเก่งเก่งทุกคนค่ะเบลรู้สึกว่าผัดข้าวผัดแล้วมันแซ่บมันเหมือนที่เขาขายอยู่แบบอาหารตามสั่งเนี่ยมันมันคือกันเลยเพราะเบลแต่ก่อนอ่ะเบลทำแบบขยี้ไข่ไม่เป็นตอนนี้เบลทำไข่ให้มันเกรียมๆก่อนแล้วก็เอาข้าวใส่ทีนี้เราก็ผัดผัดไปให้มันเกรียมๆนิดนึงแล้วเราค่อยปรุงพอเขาปรุงแล้วเขาก็เอาแช่ไปอีกให้มันแบบเกรียมๆกลับไปกลับมาอุ้ยมันหอมกลิ่นกระทะกลิ่นไหม้นิดนึงน่ะเว้ยมันเลิศทุกคนมันเลิศแห้งเดี๋ยวนี้เบล professional มากในการ fried rice with chicken and egg บอกเลย <laughs> and ไส้กรอก <laughs> สนาเลิศกมูนะคะทำกับข้าวเรียบร้อยก็ยกไปให้เด็กๆที่อยู่ศาลาวันนี้มีเพื่อนมาร่วมวงด้วยน้องสแตมนะคะมากินข้าวน้ำเบลก็เลยถามน้องว่าอยากกินข้าวน้ำบอสแตมบอกว่าข้าวผัดอร่อยอยู่แตมอยากกินอยู่แต่บางอย่างเขาก็ไม่กินนะทุกคนบางอย่างเขาก็บ่กินถ้ามีเด็กๆมาลูกหลานอะไรมาเบลก็ให้กินหมดแต่ทุกคนก็จะเฮ็ดเพื่อทุกๆคนนะคะตัวเบลเองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคนรู้ว่าน้องนากินไม่ค่อยหมดอยู่แล้วแหละเบลก็ค่อยกินตามก้นน้องอาน่าแล้วกันนะคะโต๊ะของเราก็จะใช้งานแบบนี้ทุกคนเบิ่งดูเปิดอะเด็กๆก็นั่งกินข้าวบนโต๊ะแต่ว่า feel แบบอยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไทยผสมกันโคนิจิวะ
น่ากินอย่างเงี้ย เอ้ยเธอน่ากินอยู่ อืม แข่งเป็นฉันไหมล่ะ
จะไม่นี่
โอ้
อะไรเป็นอะไร
ไอ้ควาย
เป็นอะไร
ร้อน
ร้อนเหรอ
มันไม่ร้อน
อ่าแบบนี้แหละจะลงเบาๆ
มันไม่ร้อน
ทีนี้ก็ยังทำไม
ดูนะเจม อืมเจียว
มันแซ่บอะไรแซ่บแซ่บแซ่บอะไร
เจมดูนะดูนะเจมเจมดูนะเจมดู อืมเจี๊ยบ ร้อนเหรอ ไปเอาน้ำเย็นมาสิ
เรื่องน้ำอยู่
ในตู้เย็นก็มี
เย็นก็ได้ดอก อนาสีไหน
อันนั้นอาสีสีสีม่วง
นี่นะ
แม่
อืมไม่เป็นไร ขยับเข้ามาขยับเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ๆขยับเข้ามาอีก ขยับเข้าไปเออ เอาอันไหนอันไหนก็เอา
โอเคหนูเอาโดเรมอน อันนี้ แม่หนูขอพูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมา
กินเบิดบ่แจมกินบ่เบิดแบ่งให้พี่ไอติมจะได้
แม่ แม่เราคือบ้าน
แม่นี่อะไรอ่ะ
มาขอพัด แม่นี่อะไรอ่ะ
อะไรอะลูก
อันเนี้ย
ไข่ลูกกินเลย นี่นะ กินกินหนูนั่งดีๆขยับเข้าไปนั่งมันชิดๆก็แต่มันสิเฮียคือพี่อดินเห็นบ่ เอออันนั้นขยับเข้าไปให้มันชิดๆ
เออเดี๋ยวแม่ต้องกินหมูกรอบแล้วก็
อืม
ต้องอือกินหมูกรอบ
มันใกล้หมดแล้วนะ มันใกล้หมดแล้วนะ
อืม
สบายไหมเด็กๆกินข้าวกันอยู่นะคะเบลก็ออกไปเปิดร้านไว้ประมาณสองทุ่มสิบห้านาทีนี่แหละฝนก็เริ่มลงเม็ดเนาะเบลก็เลยปิดร้านเลยนะคะให้เด็กๆไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พาลูกเข้านอนนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ